สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีครับ
พี่เอ๋จากเล่าเรื่องรถ
เล่าเรื่องรถครับผม
พี่เอ๋รีวิวรถไฟฟ้าเยอะมากเลยมีคำถามจากทางบ้านผมเยอะมากนะครับอย่างแรกก่อนพี่เอ๋ตอนนี้รถไฟฟ้าจีนซื้อได้ยังครับ
ตอนนี้ครับรถไฟฟ้าจีนซื้อได้ครับไม่ต้องกลัวครับแต่อย่าลงทุนสูงครับ
แล้วบริการหลังการขายพี่น่ากลัวไหม
ส่วนบริการหลังการขายก็ต้องเลือกแบรนด์นะครับที่ตอนนี้พี่เอกกล้าบอกว่ามันจะมี2แบรนด์ที่เขามาตั้งแต่แรกและแบรนด์หนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว M และอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นด้วยตัว G ต้องบอกเลยว่า2แบรนด์นี้มั่นใจได้อยู่ครับ
แล้วราคาขายต่อในอนาคตอะพี่กลัวใช้แล้วมันไม่คุ้มอะ
ส่วนราคาขายต่อนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับไม่คุ้มแน่นอนครับ จบไปเลยครับอย่าไปคิดขายต่อใช้ให้มีความสุขใช้ให้คุ้มใช้แล้วเอาให้แบบว่าแบบพังคาเท้าเลยก็ได้นะครับ
สมมติให้เลือกรถคันเดียวอะตอนนี้ใช้ทุกวันรถไฟฟ้าเหมาะไหมครับ
รถไฟฟ้าเหมาะสำหรับในมุมส่วนตัวพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋ยังคิดว่ารถไฟฟ้าณตอนนี้ปัจจุบันนี้สามารถซื้อได้เป็นรถคันเดียวได้ข้อแม้มีอย่างเดียวครับคือต้องวางแผนอันนี้รู้อยู่แล้วและเป็นไปได้คือใกล้ๆบ้านนั้นสามารถมี station charge โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมี wall box ด้วยอยู่คอนโดก็ได้อยู่แฟลตก็ได้อยู่ทาวน์เฮาส์ก็ได้ขอให้ข้างๆเราเนี่ยในระยะ2กิโลเนี่ยมี station charge แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ